เดี๋ยววันนี้ไปทำไม้กอล์ฟแล้วก็เดี๋ยวจะไปไดกอล์ฟ แล้วก็จะไปวิ่งคือชวนยายหนู วิ่งช่วงนี้ยายหนูไม่ได้เพราะว่ายายหนูต้องซ้อมเต้นร่างกายมันต้องนางต้องซ้อมโชว์หลายโชว์ นางก็เลยบอกไปก่อนเลย เราก็เลยไปวิ่ง วันก่อนก็ไปวิ่งที่อีสวิลมาไปวิ่งข้างบน วิ่ง feel ดีมากเลยนะวิ่งประมาณ 7-8 โล แต่ก็ คือเราด้วยความว่าเราก็วิ่งเราก็ว่าเราวิ่งไม่หยุดเลยนะเราวิ่งไม่หยุดเลย เราก็ลงด้วยความภาคภูมิใจใช่ไหมแบบเราวิ่งได้เท่านี้อะไรเท่านี้ไปดูเพื่อนทั้งผู้ชายผู้หญิงที่เขาวิ่งกันเป็นประจำอะ อะไรนะวิ่ง 7-8 โลวิ่งแค่40 นาทีเราแบบ ทำได้ไงอะ แบบนี่ว่าวิ่งจนหอบแล้วนะก็นั่นแหละคือสิ่งอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วก็เรา คีป กล้ามเนื้อมันต้องสร้างอะ ทำไปบ่อยๆเดี๋ยวสุดท้าย เราก็จะทำได้ดีเองนี่ว่า เราก็ต้องแข่งกับเวลา ทำไมช่วงนี้ถึงวิ่งเหรอเพราะว่า จบจากถ่ายซีรีส์แล้วคือซีรีส์เราต้องบัฟเพื่อที่จะแบบให้ muscle มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ ในบทของคุณพ่อนายเขาจะต้องแบบมีความแบบ masculine ตัวใหญ่ไหล่ใหญ่อะไรเงี้ยซึ่งก็ได้โจทย์มาในการ up size ซึ่งตอนนี้มันจบแล้วถ่ายจบแล้วปุ๊บก็ต้อง มา เริ่ม ถ่ายอีเวนต์ถ่าย ออกงานอะไรเงี้ยเราจะมาตัวใหญ่แบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเวลาตัวใหญ่อะตรงเนี้ยมันก็จะใหญ่ด้วย ก็เลย ได้โจทย์มาต้อง lean ขึ้นเพราะว่าก็อยากไปสายแฟชั่น เพราะว่าเสื้อผ้า มันมีไซส์แค่ limit อยู่ในการที่แบบเราจะใส่สายแฟชั่นสายอะไรเงี้ยก็เลย เลือกที่จะวิ่ง cardio เพื่อให้ลด ตัวเองอะให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าการวิ่งชันอะมันก็ลด เป็นคน ไม่ค่อยชอบวิ่งลู่วิ่งเพราะว่า มันรู้สึกว่า เราอุดอู้อยู่กับ หนังจอแค่นั้นเองคือแบบ อ่ะ cardio ก็ได้ cardio เดินชันเดินอะไรเงี้ยได้แต่ว่าถ้าให้วิ่งเลยอะ นี่ชอบไปวิ่งที่ สวนมากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่า ทุกคนมี energy เดียวกันอะมี energy เดียวกันในการที่แบบเอ้ยเราเห็นเขาวิ่งเว้ยเราก็เลยอยากวิ่งเราเห็นพี่คนนี้วิ่งเราอยากวิ่งตาม แบบมัน mood มันดีกว่าก็เลยแบบเลือกที่จะ ไปวิ่งแถม รู้สึกว่าใช้ คือทำไมเราใช้เวลาทั้งวันแบบทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่เราทำกินนู่นกินนี่ได้วิ่งแค่ชั่วโมงเดียวมันไม่ได้แบบ ทำให้เราเสียเวลาขนาดนั้นนะ เข้าใจปะมันแบบ เออ24 ชั่วโมงให้เวลาในการออกกำลังกายให้เวลาให้รางวัล คือร่างกายเราใช้อะเรา ยิ่งใช้เยอะมันก็ยิ่งสึกหรอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลร่างกายเราบ้างให้เวลาแค่1 ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ย มันไม่ได้ยากไง ไอ้เบฟเหรอไอ้เบฟ ตอนแรกเอาจริงๆนะเราไม่เคยวิ่งด้วยกันมาก่อนใช่ไหมแต่ครั้งแรกที่ไปวิ่งเนี่ยต่างคนต่างแบบว่า ไปดูทรงเราก็ดูดิ นักแบด ดูดิแต่โอ้ออกบ่อยนะ ฟิตดูดิวิ่งได้เท่าไหร่ ก็วิ่งไปรอบหนึ่งอ่ะ ก็วิ่งไปปุ๊บผ่านไปครึ่งรอบหันไปมองไอ้หนู ยังไม่มีอาการ วิ่งไปสักเกือบหนึ่งรอบแล้วหันไปมองไอ้หนู อาการเริ่มออกแล้วเริ่มแบบ ไปอีกนิดนึง แกเดี๋ยวแกไปก่อนเลยนะแต่ฉันวิ่งแค่นี้พอละฉัน ไม่อยากวิ่งเยอะ วิ่งเยอะแล้วผอมมันจะไม่ดีมันจะแบบว่ามันจะตอบมันจะไม่เลิศ เราก็ เหนื่อยก็บอกมา ก็เลยไอ้หนูก็เลยไปพักเราก็วิ่งต่อวิ่งต่อสองรอบ ชอบความดูทรงตอนแรกอะทำเป็นแบบไปวิ่ง ทำเป็นวิ่งทรงแบบไหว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  นักแบดจะมาสู้อะไรนักกีฬาเทควันโดฮะ แต่มันดีนะเออ นี้เริ่มชวนเพื่อนๆแล้ว ชวนหลายคนแล้วเออแบบเอ้ยขอไปแจมไปวิ่งด้วยไปวิ่งด้วยเพราะว่า มันดีทั้ง มันดีทั้งหัวใจด้วยอะแล้วก็รวมถึงมันดีต่อกอล์ฟด้วยเพราะว่าการที่เราตีกอล์ฟอะมันต้องเดิน18หลุมใช่ไหม การที่เราไม่ได้คือรู้เลยอะตั้งแต่ตอนถ่ายซีรีส์อะ แล้วก็เราไปออกรอบใช่ไหมคือรู้เลยร่างกายมันไม่ได้แบบ เหมือนตอนลางสังหรณ์อะคือลางสังหรณ์มันเป็นบู๊แล้วมันแบบได้ฟิตตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันแบบ ได้ร่างกายจำได้ว่าตอนนั้นนะฟิตมากแล้วเดิน18หลุมเนี่ยสบายมาก เพราะว่ามันต้องถ่ายทำมันต้องมีบู๊มันต้องมีอะไรเราต้องแบบโหร่างกายฟิตมากมาส่งไข่ปุ๊บคุณพระนายยืนนิ่งเป็นตุ๊กตาเลยแทบจะไม่ได้บู๊ไม่ได้ทำอะไรเลยยืนนิ่งถือ ไม้ตะพด อย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยไปออกรอบโอรู้สึกว่าร่างกายมันแบบว่า ไม่ค่อยจะนั่นแหละแต่ เล่นฟิตเนสนะเล่น รู้ไหมว่าถึงแม้ว่าหุ่นดีเล่นฟิตเนสหุ่นสวยก็ใช่ว่าเขาจะแข็งแรงนะ เพราะว่ามันเป็นการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา เพราะฉะนั้นการที่จะสุขภาพดีได้มันก็ต้องแบบ เล่นหลายๆอย่าง แบบ heart หัวใจด้วย